โอเคก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านในวันนี้เราจะมาซื้อโค้ดนะ นะครับผมก็จะมาชำระนะครับ ทูนะครับ ซื้อบัตรกันต่อนะครับ เราจะมาซื้อโค้ดนะนี่อันนี้นะครับสองนี้นะครับ นะครับก็ซื้อไว้ก่อนเลยนะครับ เอ้ยแบบแบบแบบ อ่า รอหาต่อครับ ครับ พี่พร้อม ยังครับ ถ้าทูไม่ได้ผมก็ไม่ <laughs> อ่าผมรอเขาก่อนแป๊บแล้วต่อ คือนะครับเนี่ยคนเขาได้กันเยอะนะครับ ครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ครับรับประกันละ กูก็ได้แล้วนี่หว่า นะครับผมก็เตรียมคิดเลขเขาเลยนะครับ ดูในก่อนดูในก่อน ขอพร้อมได้ยังผมรอเขาครับ โอเคนะครับเราก็ใส่เลยนะครับ นะครับเก้าสี่สี่สาม แปดสอง หนึ่งแปดเจ็ดหกเก้าศูนย์แปดแปด นี่ครับ อ่าก็ให้เขาไป อ่าเราก็มานับกันนะ เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ครบนะครับครบสี่หลักนะครับ สองโค้ดนะครับเหลือสองโค้ดผมจะเก็บไว้ครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมาคือพอมันเหลือครับผมจะมาแจกโค้ดกันนะครับอ่า เดี๋ยวผมจะแจกโค้ดกันนะครับเออเดี๋ยวผมขอเติมก่อนนะครับ นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมาแจกกันเลยนะครับช่วงนี้ครับช่วงนี้ผมไม่มีอะไรมากมาซื้อโค้งซื้อโค้ด ท่านผู้ชมดูกัน อย่าลืมไปกดไลค์กันด้วยนะครับ คลิปที่ลงนะครับ อ่า เนี่ยผมอยากได้โค้ดแบบเนี้ย นะครับเนี่ยอยากได้เนี่ย แต่มันเสียหมดไปแล้วอ่ะโคตรเซ็ง ถูกไหมครับนี่ครับพิมพ์มาแล้วถูกนะครับ บอกมายาวๆ นะครับบัตรหนึ่งพันนะ บัตรหนึ่งพันนะครับ เดี๋ยวสต็อปแป๊บนึงนะครับเราก็มาดูกันนะครับพี่เขาตรวจสอบนี่นะครับตรวจสอบแป๊บครับหลายเกมครับตอนนี้ ผม <laughs> ผมเอ็ก อ่าก็บอกพี่เขาไปอะไร ครับไม่รู้จักครับอย่าไปสนใจมันนับมัน นะครับ นะเดี๋ยวรอเขาตอบแล้วผมจะตัดไปดีตอนที่เขา ตอบเลยนะกันนะครับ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  โอเคครับผ่านใช่ไหมครับเขาบอกว่าพาเคนะครับ บัตร ผ่าน ใช่ ใช่ไหมครับ โอเคเขาถามว่าผมก็ถามว่าบัตร เอาไว้ไทเกอร์ก็อันนี้นะครับ อ๋อไว้ท้ายนะครับอันนี้นะครับ ถ้าแวบชาวแวบชาวแวบปั๊บปั๊บ ปั๊บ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  ไว้ท้ายนะครับ โอเคผมจะลองก๊อปโค้ดไปเลยนะครับอ่า ก๊อปครับวางโซดามิคิว นะ สองสามเจ็ดแปดสามนะครับเรามาดูกันนะครับว่ารับได้ไม่ได้นะดูนะ มันก็ต้องได้อยู่แล้วครับเพราะผมอ่านะ นี่ครับได้แล้วนะครับ โอเคมาอีกอันหนึ่ง ครับครับ นะครับ อี เอ็กซ์ ครับใส่ สามสี่ศูนย์หกหกห้านะครับ ไอเออถ้าโค้ดบาลีนั้นนะครับ ผมแจกเลยนะครับใครได้ใครเอาไปเลยนะครับโค้ดนะครับ โค้ด อี เอ็กซ์ นี่นะครับนี่นะครับเอาบาเลตนะครับผมจะไม่แจกผมจะให้ที่หลังพวกคุณนะครับ เอานะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้ บวกหนึ่งคนที่หนึ่งของคลิปนะครับเอาไปเลยครับโค้ดบาเลตนะครับ นะเอาไปเลยนะโค้ดบาเลตนะ ก็เอาไปเลยนะครับโค้ดบาเลตนะครับ แต่ผมจะตัดไปตอนเข้าเล่นเกมดีกว่า โอเคนะครับ โอเคนะครับก็การมารับของกันต่อเลยนะครับ โอ้ยเออนะครับเราก็มารับของกันนะครับ ครับ วันนี้นะครับผมจะมากดไลค์นะครับแจกสามโค้ดนะครับสามคนแรกนะครับสามคนแรกที่มาคอมเมนต์บอกว่าบวกหนึ่งนะครับสามคนแรกเอาไปเลยนะครับ เอาไปเลยนะครับสามคนแรกนะครับ อ่า ให้มาทำเพื่อ นี่ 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 เอ็ก เกณฑ์นักเรียนนักเรียน โกดังเต็มหนึ่งก็เต็มกันทีเดียวนะ โอ้โหของกูนี่หมดบาน ผมโกดังผมถึงกับเต็ม โกดังถึงกับเต็ม ผมนี่ทำลายทิ้งได้ไหมเนี่ย ขายทิ้งไหม อ้าวทำลายทิ้งไป ทำลายทิ้ง ไปทำลายทิ้งไป เอาทำลายทิ้งไปหมดไป ไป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  โอเค มันน่าจะว่านะครับในคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาตัวไปก่อนสวัสดีนะครับ